กินเลย อันนี้ต้องปิดแล้วรอเจียม
เอาละครับคันต่อไปนะครับที่เป็นโลดำ
ของ
กระแสดำ
ได้กินข้าวนี่
เจ้าตัวก็มักจะใส่ชุดดำนะครับคันนี้
เรียกแต่ว่ามัน
ไม่แน่นานๆอาจจะเป็นชุดสีดำ <laughs> นายจะไปไหนก่อน ไปไหนอ๋อครับผมเดี๋ยวจัดการให้ไม่เป็นไรครับ
คืออะไร
อันดับต่อไปนะครับเวฟร้อยสิบไอสีน้ำเงินนะครับ แต่วันนี้จะ ติดตั้งโลสีดำนะครับผม อ่ะ ถอดเลยนะครับทีมช่าง
งานมาละทำใจอยู่
ไอ้โจโน มัน
ก็บอกว่าเองเบา
จะถอดข้างหน้า
เบา ก็เบาๆอ่ะ วันนี้ช่างบุญหัวจัดดุมย่อเลยเนาะ ทำไงได้ ในเมื่อเราเป็นช่างใหญ่ประจำร้าน ใช่ไหม ฮะ <laughs> นะครับต่อไปนะครับ ล้อหน้านะครับ โอเค งั้นแหละเอามาเลย อะไรสี่สิบห้าทับเก้าสิบนะฮะเนาะ เอามาวางดูสิว่าขึ้นขอบดีไหม หมุนดูรอบหนึ่ง ขึ้นขอบให้หมดจะได้ขับสบาย
ขึ้นแล้วเนี่ย
เอากลับข้างหนึ่ง เป็นไง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อ่ะติดตั้งไป มืดหน่อยๆเนาะ มันครึ้มแล้ว เนอะ ฮ่าฮะ ล้อหน้านี่ อ่านะครับจานดิสก็กำลังโดนประกอบไปแล้ว นี่ ช่างบุญหอลืมจัก
มันเป็นแค่
ได้หรือยังช่างบุญหอ เบาๆครับ <laughs> เดี๋ยวขึ้นมา แต่ละหมุนล้อดูสิ อ่าถูกต้องลงลงนิดนิด เอาเจ้าของมองมาล้อเลือกพอดีไหมครับเล็กใหญ่พอดีไหมหรือชอบเล็กขนาดนี้ไหม อ่า อ่าบุญหอเอาลงแล้วก็เอ้ยท่อเอาลงจะใส่ท่อแล้ว
ดูตรงหน้าผากเลย เราเป็นกระเทย
เออ อ่า นะครับช่างบุญหอก็ต้องลงก่อนนะครับว่าการดัดวงล้อจะเป็นยังไง ปีกหน้าอย่างเดียวนะครับอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้าง อ่ะ สายไหมมีปัญหาไหม ขับธรรมดาเนาะ เอาเราลองติดเครื่องใหม่สิ เดินทางปลอดภัยครับพ่อหนุ่ม
ไปเติมน้ำมันก่อนนะ